โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่อง Aoa channel นะครับก็ มาอีกเช่นเคยนะฮะมาเดี่ยวซีนะทุกคนมาทักทายกันอีกแล้วนะฮะวันนี้วัน พฤหัสบดี นะฮะ มาเดี่ยวซีกันอีกแล้วนะครับผมทักทายกันด้วยนะฮะ ก็ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง ผมให้ด้วยนะฮะ เอ้ยกดออกทำไมล่ะครับ มา เดี๋ยวสีกันหน่อยฮะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งนั้นนะครับสดๆกันเลยทุกคนนะฮะ เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับการตีบอสนะทุกคนนะฮะ ฝากด้วยทุกคนนะฮะฝากช่องน้อยๆของผมด้วยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามให้ด้วยเด้อ มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว มาอีกหนึ่งคนฮะมาขอตึงๆครับผมอย่าเพิ่งออกนะบ่าวปือนะฮะบ่าวปอไม่ใช่บ่าวปือนะฮะอ้าวออกทำไมล่ะ เสียเวลาไป1 นาทีแล้วนะฮะ ยังไม่ได้เล่นเลย คือหลายช่องเขาจะตัดมาใช่ไหมช่วงเล่นแต่ผมไม่ตัดนะฮะขอแบบอย่างนี้เลยแล้วกันเราจะได้รู้ปัญหาของเกมว่า มันเป็นยังไงนะโอเคอีกหนึ่งท่านมาเร็ว ขอตึงๆฮะ ขอตึงๆขอตึงๆตึงๆมาเร็วมาเร็วอีกหนึ่งคนโอ้เดี่ยวสีนี่ จับคู่ยากจริงๆฮะ เล่นเดี่ยวสีนี่นานมาก มาพร้อมแล้วทุกคน พร้อมแล้วครับสุดยอดไปเลย
ว่าใครจะได้เล่น
ใครทอยคนแรกแค่นั้นแหละมาดูกันทุกคนโอ้โห อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยแล้วโครหมดด้วย
ได้เล่น
ได้คนที่3โอ้
อารีนา
ก็ยังไม่ปลอดภัยฮะเจอโครยังไงก็ยากครับทุกคนนะฮะ บ่าวปอก่อนนะฮะบ่าวปอนะฮะ ออโต้ไปแล้วนะฮะบ่าวปอ อย่าหลาวหลาววะซาน
Double 2
คือถ้าเจอโครนี่อันตรายสุดแล้วนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อัญเชิญอีเกิล
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง
6
ความปลอดภัยไม่มีเลยนะฮะ เอาแล้วเคลื่อนย้าย มายังไงครับตำนานยอมราแต่ไม่มีคอสนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เดี๋ยวนะไม่มีหมวกป้องกันเลยเอาไม่มีหมวกป้องกันโดนสิฮะอย่างนี้ เรียบร้อยฮะติดกุหลาบ บัตรเชิญต้องทราบ เรียบร้อยเลย ผมว่า ไม่น่ารอดแล้วล่ะเรานะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค double 2 9
หาพื้นที่เล่นยากกันเนี่ย สองก่อนแล้วกัน
Double 2ใช้การ์ดป้องกันนะ
ใช้ก่อนฮะ
การ์ดป้องกัน ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค เลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ยอมฮะยอม
สร้างแลนด์มาร์ค ยอดตาฉันแล้ว
กูว่าแล้วมึงอย่าออกสี่มึงจะออกสี่ทำเหี้ยอะไร เสร็จเอ๊ะมึงจะออกสี่ทำไมล่ะครับโอ้โห
ไม่นะ
ชิบหายเลยทุกคน <laughs> แม่งออกสี่ ไอ้จังไรเอ้ย
12
แม่งเอ้ย ออกสี่กดสองออกสี่อ่ะเกม อย่าติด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 
Double 2
อย่าติดอย่าติดอย่าติดนะอย่าติดนะ อย่าติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่า
ไม่นะ
เรียบร้อยเลย
นี่จะชนะแล้วเชียว
<laughs> มันเกือบชนะอะไรแล้วบอกแล้วถ้าเจอโครนี่ยากนะทุกคน <laughs> ใครทอยคนที่สี่ คือคนรอดฮะ โอ้ no แล้วกดสองทำไมชอบออกสี่ผมไม่เข้าใจแล้วประจำเลยนะ แล้วผมไม่มีออฟเบิลด้วยไงไม่เคยเบิ้ลให้กูเลยไม่กดสองทีไรไม่ออกสี่ตลอดบักปรอบมึงเอ้ยมากำลังมันกำลังมันโอ้ย กดสองออกสี่ยากฮะถ้าเป็นโคร คือ คนสุดท้ายอ่ะยังไงก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ มันยากฮะ โอกาสถามว่าทอยคนแรกมีโอกาสชนะไหมมีฮะแต่ต้องไม่เป็นโครกับโคร ถ้าโครกับโครนี่ยากฮะทุกคน คือมันเชิญทีเดียวมันก็ไปแล้วอ่ะ เชิญอ่ะ มันทะลุโล่ฮะสองชั้นเอาไม่อยู่อ่ะ แล้วเจออะไรครับตาที่สองเจออะไรล่ะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
เฮ้ยให้ผมคนแรก
แรกก่อนเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
คือกะจะถ้าเบิ้ลสองได้เมื่อกี้นะ มันก็ยังพอมีโอกาสที่จะลุ้นได้อยู่นะทุกคน
Double 2
skill แม่งเบิ้ลสองผมไม่ออกเซ็งเลยฮะ
ตาฉันแล้ว
นะ
Double 2
พนม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
แน่ทีเงียบเบิ้ลโอ้โห ถ้าไม่เอาสปริงดักนะผมว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
แหม
กรุณาเลือก
ถ้าไม่เอาสปริงดักนะพี่โอ้โหแล้วสปริงไม่ออกด้วย
Double 12 11
เดี๋ยวคนนี้เล่นไม่เป็นนะเนี่ย
5
ผู้เล่นใหม่หมดเลย ผู้เล่นใหม่แล้วก็บอทหมดเลยนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว Double 10สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวขอจบเกมเร็วๆแล้วกันนะฮะจะได้เจอ ผู้เล่นใหม่เอ้ยไม่ใช่จะได้เจอผู้เล่นตึงๆไม่ใช่เจอผู้เล่นใหม่
ตาฉันแล้ว
โอเค12ใบหนู
Double 12
เดี๋ยวผมจะจบวิกเลยแล้วกันนะฮะจะได้จบไวนะทุกคนนะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมขอจบวิกไปเลยนะครับ
9
อันนี้เจอแต่ผู้เล่นใหม่นะฮะ ขออนุญาตจบวิกไปเลยแล้วกันนะฮะ ขอตึงๆหน่อยครับเหมือนตาแรกเมื่อกี้นะ ขอเหมือนตาแรกเมื่อกี้นะ เอาแบบตึงๆอ่ะแต่ขอคนสุดท้ายได้ไหม <laughs> ไม่ต้องการเลยคนสองคนสามคนหนึ่งนี่ไม่ต้องการอ่ะขอคนสุดท้ายได้บ่ ผมลืมปิดการแจ้งเตือน Facebook มาขอตึงๆฮะตึงๆฮะ มันจะได้มันหน่อยใช่ไหมล่ะ อีกสองคนฮะอีกสองคนขอเป็นล้มละลายให้หมดเลย มาเลยครับมาเลยครับ เอาเร็วๆครับผม คนดูรออยู่ฮะ เร็วเร็วเร็ว ลีลาซะด้วย จับนานอ่ะมันนานตรงเนี้ย มันคลิปมันจะน่าเบื่อตรงนี้แหละต้องขออภัยคนดูด้วยนะฮะ โอเคมาแล้วฮะเจอ balance หนึ่งนะฮะ Victories แล้วก็ล้มไลครูส ลิ้นเป็นไรครับ <laughs> มาลุย อย่าลีละ จะรอดไหมล่ะเรา
มาดูกันว่าใคร
โอ้โหตำนานพระอภัยมณีมาครบเซตเลยฮะ โอ้เติม costume ด้วยไม่ธรรมดาฮะแล้วเซตโอ้โหอย่างโหด
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
คนที่สามยังไหวฮะ
ต้อนรับเข้าสู่ arena
คนที่สามยังไหวยังไหว คนที่สามได้อยู่แต่นี่มายังไงเนี่ยตำนานเนี่ยลิงเนวาน่าที่ถูกปลุกเนี่ยมาจังได มาจังได
Double 12
เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ของฉันโอกาส 60% ผนึกเคลื่อนย้าย แลนติดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้อัญเชิญแล้ว เอ้ยผมลืมปิดการแจ้งเตือน
Double
Facebook เอาเร็วพ่อหนุ่มลีลาแท้ นึกนานแท้ แต่บัตรเชิญนี่เป็นตาย่านอยู่เนี่ยนี่บัตรเชิญสาบเนี่ยไอ้ไม้ต้องสาบเนี่ย ไอ้ไม้ต้องสาบนี่อันตราย
Double 12 พักผ่อนบ้างนะคะ
ผมไปอยู่นู่นดีกว่าข้างหลัง
Double 12
เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินนะฮะอยู่ข้างหลังดีกว่าฮะ
เลือกบัตรกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันละ
เอ้า skill โอ้โหเกมมึงอวยตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
10
โอ้ทุกคนดูเกมนี่โอ้โหแม่งรู้เลยแม่งโอ้โหอะไรครับเนี่ย คุณอวยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้คุณอวยอะครับ โอ้โหเกมโคตรอวยเลยทุกคนโอ้โหกด2ออก4อีกแล้ว
Double
โอ้โหเล่นกูอีกแล้วเกมครับ เออรู้เลยดูออกเลยทุกคน
5
เกมแม่งอวย ดูออกเลยอ่ะ
Double 2
โอ้เซ็งเลยอะ อะไรอะเกม
Double 2
โอ้เซ็งเลยครับผม เขาก็ไม่ออกนะเนี่ย
11
กี้เขาก็ไม่ออกนะทุกคน skill เขาไม่ออกนะเมื่อกี้ อะไรโดนนะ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  พี่จะเล่นผมเหรอ กูมานี่
12
กูมานี่ กูบยัน แล้วมึงจะออกอะไรทำไมกูละเงาไม่เข้าใจมานี่ นี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ คอยดูนะออกสี่อีกเปล่า จะออกสี่ให้กูอีกเปล่า
2
น้องจะออกสี่ให้พี่อีกเปล่าล่ะ น้องจะออกสี่ให้พี่อีกเปล่าล่ะเผาเงินก่อน เผาเงินก่อนดิครับ เรียบร้อยฮะ
ยอด
ไม่รอดแล้วครับ
เลือกวันที่กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
เบิ้ลอีกสักที
9
พนมไม่เบิ้ลให้พี่เลยน้อง มานี่พนม
สร้างแลนด์มาร์ค
เกมจะได้จบไว
เย้
<laughs> ไม่จบด้วยพี่เขาไม่จบด้วย
กรุณาเลือก
ตำนานหัวเฟอร์
11ตาฉันแล้ว Double 2
คือผมอะทอยแบบไม่ใช้คู่ขี้อะเป็นคนที่ทอยไม่แม่นไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมก็เลยต้องใช้คู่ขี้และดันใช้คู่ขี้ดันไม่แม่นกว่าเดิมอีก อันผมขอจบวิกแล้วกันนะฮะจะได้ไม่ทำร้ายผู้เล่นใหม่นะฮะ
กรุณาเลือกพื้น
เอ้า <laughs> กดผิด
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมซื้อต่อแล้วกันนะทุกคนขออนุญาตจบวิกเลยแล้วกันนะฮะ
ไม่นะ
โอเค